ในโอกาสต่อจากนี้ไป ขออาราธนาคณะสงฆ์ และขอเชิญเหล่ากัลยาณมิตร พุทธศาสนิกชน อุบาสก อุบาสิกา คณะศิษยานุศิษย์ วัดพระธรรมกายทุกท่าน พร้อมใจกัน รวมบุญกุศล อันเกิดจากการปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา ที่ได้บำเพ็ญร่วมกันเป็นสมานฉันท์ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า และคุณพระสงฆ์เจ้า อันไม่มีประมาณ โปรดอภิบาล ประทานพรให้พระองค์ ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรพิพัฒน์สวัสดิมงคล พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระกิตยศเกริกไกลแผ่ไพศาล สถิตเป็นฉัตรแก้วร่มเกล้าของเหล่าพสกนิกรชาวไทย ตราบกาลนานเทอญ